ใช้แดดล้วนๆครับผม นะครับใช้แดดล้วนๆปั๊ม น้ำจาก สระน้ำขึ้นมานะครับท่อ2นิ้ว น้ำออก2นิ้ว มอเตอร์2แรงนะครับ ปั๊มได้แรงมากเลยนะครับผม อันนี้ใช้พลังงานแดดล้วนๆเลยนะครับ เอามาดูตู้ วันนี้ถือว่าแดดยังไม่จ้ามากนะครับขึ้น 37.40 นะครับ มันจะขึ้นไล่ตามแดดเลยนะครับแดดวันไหนแดดเข้มมันก็จะขึ้นมากกว่านี้ ถ้าแดดลดลงก็จะลดตามแดดนะครับเลขหน่วยก็จะวิ่งลงไปเหลือ30 20ลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้37นะครับแดดถือยังไม่เข้มมาก ยังปั๊มได้สบาย